สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาคินี ปาเมืองมูล สาขาวิศวกรรมเกษตรอิเล็กทรอนิกส์และชีวภาพ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปาง สำหรับวันนี้ดิฉันจะมานำเสนออำเภอเสริมงาม อำเภอเสริมงามน่าสนใจน่าค้นหาอย่างไร เราไปชมกันเลยค่ะ
อำเภอเสริมงามเป็นอำเภอเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของจังหวัดลำปาง มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมายสำหรับนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็น บ่อน้ำร้อนบ้านโป่งน้ำร้อน ตำบลเสริมกลาง อำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปาง วัดหลวงนางอย บ้านนางอย ตำบลเสริมซ้าย อำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปาง ศูนย์ศิลปาชีพบ้านแม่ต๋ำ บ้านแม่ต๋ำ ตำบลเสริมซ้าย อำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปาง ถ้ำผาการ บ้านแม่ต๋ำ ตำบลเสริมซ้าย อำเภอเสริมงาม และยังมีสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียง เช่น อุทยานแห่งชาติดอยจงของอำเภอสบปราบ ซึ่งเป็นสถานที่ที่อุดมไปด้วยธรรมชาติ เหมาะแก่การท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ โดยเฉพาะช่วงฤดูหนาว โดยแต่ละสถานที่มีระยะทางไม่ไกลกันมากนัก มีสถานที่อำนวยความสะดวกมากมาย ทั้งไฟ น้ำ และร้านสะดวกซื้อต่างๆ มากมาย หากจะพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอเสริมงาม ก็ไม่พ้นบ่อน้ำร้อน บ้านโป่งน้ำร้อน อำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปาง เป็นหมู่บ้านที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติ ในหุบเขาเล็กๆ ของอำเภอเสริมงาม อำเภอเสริมงามมีวัดคู่บ้านคู่เมือง คือวัดนางอย หรือวัดหลวงนางอย ความเป็นมาของอำเภอเสริมงาม อำเภอเสริมงาม เมื่อก่อนเรียกว่าเมืองเสริม เมืองเสริมมีชนชาติลัวะได้ตั้งถิ่นฐานอยู่ในเมืองเสริมแห่งนี้มาก่อน แต่มีจำนวนประชากรไม่มากนัก แต่บางตำนานก็เล่าว่าเมืองเสริมแห่งนี้ ได้มีพวกชาวยองหรือชาวลื้อได้ตั้งถิ่นฐานในดินแดนแห่งนี้มาก่อน ต่อมาได้มีชาวไตหรือชาวไทยได้อพยพจากแคว้นหนองแส ได้แก่เมืองยู เมืองยอง ตอนใต้ของประเทศจีน ซึ่งถูกรุกรานจากพวกจีน ได้อพยพร่อนเร่มาตั้งถิ่นฐานอยู่ในเมืองเสริมแห่งนี้ ขึ้นมาตามลำดับ จนกลืนผู้อาศัยอยู่ก่อน คือชนชาติลัวะและพวกชาวยองได้สาบสูญไปในที่สุด เมื่อพลเมืองเพิ่มมากขึ้น จึงทำให้เกิดผู้นำ
สำหรับการแนะนำอำเภอเสริมงามก็ได้จบเพียงเท่านี้
และมีเจ้าพระยาปกครองเมือง เมื่อมีเจ้าปกครองเมืองแล้ว
ขอขอบคุณค่ะ
จึงช่วยกันสร้างเมืองเล็กๆ ขึ้นมาเรียกว่าเมืองเสริม หรือเสริมงามในปัจจุบัน